ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ เช้านี้นะฮะพามาชม บรรยากาศนะฮะขบวน 419 ออกจากโรงรถจักรนะครับ เพื่อลงไปเทียบขบวนที่สถานีรถไฟนครราชสีมา ขบวน 419 ปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับ ครับก็ ประกอบด้วยรถ 4 คันนะครับ ก็คือรถที่เป็นรถที่มีเครื่องยนต์เนี่ย2คัน แล้วก็รถที่เป็น รถที่ไม่มีเครื่องยนต์อีก 2 คันนะครับ เป็นริ้วขบวน 419 นะครับ เป็นรถดีเซลราง RHN ต้นทางนครราชสีมาปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับ ขบวนนี้ก็จะไปสับรางนะครับ ไปกับประแจที่ด้านทิศเหนือบริเวณเครื่องกั้น 5 แยกหัวรถไฟ แล้วก็จะถอยหลัง กลับมาลงเทียบที่สถานีนครราชสีมานะครับ ก่อนที่จะ ตั้งต้นออกจากนครราชสีมานะเวลา 11:15 น.นะครับ ขบวนที่ 419 นะฮะ ในบรรยากาศวันนี้นะครับที่ ครึมๆนะฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็มีแดดลำไร นะที่สถานีนครราชสีมานะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในตอนเช้าด้วยกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ